ดูดบุหรี่วันละสองซองเที่ยวกลางคืนกินเหล้าเราไม่รู้หรอกว่าสิ่งเป็นยังไงเหมือนได้ชีวิตใหม่ คุณแม่เสียตั้งแต่เด็กตอนสองขวบก็มีแต่คุณพ่อซึ่งมีภรรยาใหม่ดูแลเราแบบคนใช้ในบ้านไม่เคยมีความสุขเลยที่อยู่ในครอบครัวนี้ก็คือเล่นไพ่กินเหล้าดูดบุหรี่เราต่อบุหรี่ให้แม่จนเป็นเรื่องปกติน่าจะป ห้าก็ติดบุหรี่เรื่อยมาพี่สาวก็ส่งให้เรียนปวชตอนนั้นก็เริ่มเกเรโดดเรียนมีเพื่อนดมกาวเราก็เลยเอามาลองพอเราดมไปโอ๊ยเหม็นเราไม่ชอบเรื่องพวกนี้แต่เราต้องไปเพราะเราอยากมีเพื่อนเราก็หนีออกจากบ้านชีวิตเราก็ดำเนินด้วยตัวเองแต่อายุสิบเก้าจนถึงปัจจุบันนี้ ในเหตุการณ์นั้นก็เปลี่ยนให้เราเติบโตขึ้นมีอยู่ช่วงหนึ่งเขามารับสมัครพนักงานอยู่ในสถานเสริมความงามเกี่ยวกับลดไขมันไม่เกินสองปีเราได้เลื่อนตำแหน่งไปทำทรีทเมนต์ให้กับคนมีชื่อเสียงดาราแล้วก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับบริษัทโดยปกติเราก็จะทำงานอยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอยู่แล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่าวัดธรรมกายอยู่ที่นี่เจ้าของบริษัทที่เราทำงานอยู่ก็เข้าวัดธรรมกายเหมือนกันแต่เราไม่ได้สนใจเพราะว่าได้ข่าวมาว่าวัดธรรมกายคนรวยเขาเข้ากันเราคงไม่มีโอกาสได้เข้าหรอกนะวัดนี้ระยะเวลาหนึ่งมีเพื่อนมาแนะนำว่าสนใจไปทำงานบนเรือไหมสตาร์ครูซนนท์ก็ไปทำงานบนเรือช่วงเวลานั้นก็มีคนต่างชาติคนหนึ่งเขามาเจอนนท์ที่ร้านทำผมเราก็เลยเริ่มรู้จักกันมาตั้งแต่ตอนนั้น ระหว่างนั้นนนท์ไปร้านนวดและร้านนวดอ่ะพี่เขามีรูปหลวงปู่อยู่ตรงฝาผนังแล้วก็มีรูปวัดธรรมกายอยู่มีความรู้สึกว่าเหมือนท่านมองแล้วจะบอกอะไรสักอย่างหนึ่งโทรหาพ่อว่าพ่อรู้จักหลวงปู่สนไหม บอกอ๋อวัดปากน้ำนี่เองพ่อก็พาไปเลยในระหว่างนั้นเพื่อนนี่แหละค่ะเขาก็โทรมาก็มาเจอกันเขาเปลี่ยนไปมากแต่งตัวดูดีพูดจาไพเราะพูดเย็นก็เลยถามว่าเธอไปทำอะไรมาเนาะฉันไปวัดธรรมกายมาแล้วก็คิดในใจว่าเอาละลองสักหน่อย <laughs> พาเราไปหน่อยได้ไหมเราอยากไปวัดธรรมกายแล้วจำได้เลยว่าภาพนั้นนะเห็นหลวงปู่ รูปใหญ่มาก หนูเพิ่งเห็นท่านที่วัดปากน้ำทำไมท่านมาอยู่ที่นี่คือพูดกับตัวเองเพื่อนบอกว่าเราไปไหว้คุณยายกันมีเสียงมาว่ามาแล้วหรือนนท์ก็มองหน้า มองเขาแล้วก็เอะใจอะไรอ่ะพูดเขาขนลุกแล้วเนี่ย แล้วเขาบอกว่าถ้าเธอยังไม่กลับจะมีโรงเรียนฝันในฝันตอนสองทุ่มนะหลวงพ่อจะมาถ้าเธอสะดวกมาด้วยกันดิไปค่ะอยากรู้ว่าหลวงพ่อคือใครแล้วหลวงพ่อก็เดินเข้ามาทางประตูนี่นี่คือหลวงพ่อเหรออะไรอย่างเงี้ยในใจเราอะนะคือคำที่ท่านสอนที่ท่านพูดคือเราอะคุ้นเคยแล้วก็แบบมีความสุขแบบยิ้มตลอดแล้ว เรามีความทุกข์มาจากข้างนอกแต่เข้ามาข้างในคือแบบลืมหมดเลย นนท์เป็นคนไม่มีความสุขอยู่แล้วนนท์ก็เลยไม่ค่อยยิ้มมีคนทักเหมือนกันว่าหน้าดุนะหลวงพ่อบอกว่ายิ้มนะลูกยิ้มให้กับตัวเองดีกับตัวเราเองก่อนกลับไปนนท์ก็พยายามยิ้มแล้วก็จ้องตาตัวเองในกระจกจะพูดง่ายๆว่าเริ่มหัดยิ้มก็ได้ แฟนเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะทำวีซ่าแต่งงานกัน เราได้วีซ่าแล้วมาอยู่ที่ต่างประเทศแล้ว ทุกอย่างกลับกันอีกค่ะ เราเจอมรสุมชีวิตจนทำให้กลับมาเที่ยวกลางคืน กินเหล้าดูดบุหรี่วันละสองซอง ในช่วงนั้นทำยังไงก็ได้ให้ไปวัด เพราะนนเป็นคนหาที่พึ่งทางใจตอนที่เราไม่มีความสุขอยู่แล้ว อยู่ๆพระอาจารย์ก็พูดขึ้นมา ไม่ว่าปัญหาอะไรจะเกิดขึ้นให้นั่งสมาธิให้มากๆ หลับตาแล้วก็เปิด YouTube ฟังหลวงพ่อก็ได้ กลับไปนนก็พยายามทำมันคิด ตลอดเวลาเรื่องปัญหาที่ผ่านมา แล้วหลวงพ่อสอนค่อยๆนั่งนะ ห้านาที สิบนาทีก็นั่งไป ก็ลองดู การที่เราลองทำในสิ่งที่ไม่อันตรายต่อเราอะ เราทำได้ แล้วก็น้ำตาไหล ก็รู้สึกว่า เฮ้ย เราซาบซึ้งกับการนั่งสมาธิ แล้วหลวงพ่อสอนให้อธิษฐานจิตนะลูก ก็ไม่นาน ไม่นานเลย เหมือนได้ชีวิตใหม่ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคเรื่องครอบครัว เรื่องการงานธุรกิจ ทุกอย่างที่ขอหลวงปู่อะ ได้หมดเลย
อธิษฐานจิตนี้ไม่ใช่เป็นความโลภ อธิษฐานจิตก็คือการตั้งเป้าหมาย ว่าเราอยากจะไปเป็นอะไร มีวัตถุประสงค์อย่างไร ที่เราอธิษฐานจิต และบุญก็จะเป็นเครื่องสนับสนุน เป็นพลังสนับสนุนให้เป็นไปตามความปรารถนา เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวความโลภ ถ้าความโลภเกิดขึ้นบุญไม่เกิด มันตรงกันข้ามกัน เรียกว่าอธิษฐานบารมี รวบรวม บุญ สั่งสมไปทีละเล็กทีละน้อย เพราะฉะนั้นทำแล้วที่เราอธิษฐานจิต เราก็เดินตามรอยพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นแหละ
ซาบซึ้งกับหลวงปู่ หลวงพ่อ คุณยายที่ได้สอน ทุกอย่างหลุดหมดเลยค่ะ มีความรู้สึกว่าไม่อยากแตะทั้งเหล้า ไม่อยากแตะทั้งบุหรี่ ไม่เที่ยวกลางคืน ไปวัดอย่างเดียว ไม่ว่าจะอุปสรรคอะไรที่เกิดรู้แล้วว่าหลวงปู่ หลวงพ่อ คุณยายอยู่ในใจตลอด